โอ้ยหก นี่เคลียร์ไปแล้วนะคะ เคลียร์แล้วนะกระถางต้นไม้ ที่ตายแล้วก็เหลือแต่กระถาง โอ้ยเนาะ <laughs> จะอีหยังเป็นอีหยัง กระถางว่างนี่ เฉพาะตรงนี้เด้อจ้ะ จักว่าจักหน่วย ขี้คร้านนับ บ่ต้องไปนับมัน ตายก็ตายไป เยอะแยะไปหมด โอ้ย อุ้ย อันนี้ก็เพิ่นก็ยังรอดนะเนี่ย สวยด้วย อีหยังนะลืมชื่อ นางไหมค่ะ นางไหม โอ้ย แต่ก่อนนี่แพงขนาด ทุกวันนี้ยายเล็กเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้าง บอนใบดำ ดูบอน อันนี้เป็นใบดำ เหลือนะยังรอดชีวิตอยู่นะ นอกนั้นเด้อ หาก็บ่เจอว่าเป็นอีหยัง รอดแหล่ บ่รอดแหล่ เต็มไปหมดอยู่ค่ะ โคโลแคแล อันนี้ก็เด็ดมาเมื่อวาน เด็ดมาเมื่อวานจัดตรงนี้ค่ะ บ่ได้ถ่ายค่ะ เมื่อวานบ่ได้ถ่าย จัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มี before ค่ะ มีแต่ after เพราะ before ไม่ทัน ลืมค่ะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ จัดไปเรียบร้อยนะคะ หกหลาย หกหลาย วันนี้มีจะมีช่าง ช่างจะมาจัดการฝั่งด้านนู้นนะคะ นู่น ดูยายเล็ก เดี๋ยวยายเล็กจะทำให้ยังอีกค่ะ <laughs> ทำไม่เสร็จไม่สิ้น รอบนี้ละเสร็จแล้ว รอบนี้เสร็จแล้ว <laughs> ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ